คนเดียวแต่ที่ในซ่องเนี่ยยังไม่ได้เราไม่ยอมเราร้องเขาก็จะไปขัง ขังไว้เดี่ยวขังคนเดียวแล้วจะมี ป้าเนี่ยแกชื่อป้านีนะแกเป็นแม่ครัวแกเป็นแม่บ้านเขาก็ใช้ให้ป้านีเนี่ยไปคุยด้วยเขาก็บอกว่าให้ยอมเขานะเขาให้ทำอะไรให้ทำตามเขาถ้าไม่ทำตามเนี่ยจะไม่ได้กลับบ้านนะถ้าไม่ยอมอ่ะมันก็ ทารุณอ่ะนะสมัยก่อนนะมันก็ทั้งตีทั้งทุบแหละเราก็ไม่ยอมจนแถวเนี้ย พองหมดเลย ทั้ง พองหมดเสร็จแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ยอมอ่ะก็จะทำแบบเนี้ยทำทุกวันจนวันที่สามอ่ะมันเริ่มไม่ไหวแล้วมันแตกเป็นน้ำบวมเป็นน้ำเป่งเป็นน้ำเงี้ยเนื้อปานีเนี่ยก็เข้ามาคุยอีกว่า ยอมก็เหอะ แม่ตายนะ จะไม่ได้กลับไปเห็น พ่อแม่ พอเราบอกว่าเรายอมแล้ว กลัวแล้วอย่าทำหนูเลย เขาก็รักษาแผล ประมาณสี่ห้าวันเนี่ยแผลมันก็ทุเลาพอแผลทุเลาอ่ะเขาก็เอายามาทาจนจนหายดีจนเขาใช้นิ้วสอดเข้าไปในช่องคลอดถามว่าเจ็บไหมอีกวันหนึ่งเขาก็มาทำอย่างเงี้ยแล้วก็จะถามว่าเจ็บไหมเขาก็เริ่มให้นอนรับแขก
ความทรมานที่เธอต้องเจอกลายเป็นจุดเริ่มต้นต้องยอมขายตัวเพื่อเอาตัวรอดในซ่องนรก
รับแขกวันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะบางวันน่ะถึงยี่สิบอ่ะทั้งวันทั้งคืนอ่ะมันไม่รู้ว่าตอนนี้มันมืดหรือมันสว่าง มันจะอยู่ในห้องสลัวสลัวตลอดแล้วเขาก็เอาข้าวเอาน้ำมาส่งให้กินอย่างเงี้ยมันเอาเราไปขายนะกี่บาทกี่ร้อยกี่พันก็ไม่รู้เราก็รู้แต่ว่าเราเป็นหนี้เราทำงานนี้ต้องใช้หนี้นะถ้าใช้หนี้หมดเมื่อไหร่เขาจะให้กลับบ้าน มันให้ทำทุกอย่างอะที่มันอยากให้ทำทุกอย่างถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันก็จะตบเราเจอเคยเจอมันซ้อมมันตี มันบังคับเรารับแขกเราไม่รับอะเราเราเหนื่อยแย่แล้วเราจะตายแล้วเนี่ย นี่ก็บวมหมดแล้วแค่เด็กตัวน้อยๆอะฉันเป็นคนตัวผอมตัวเล็กผมม้าดำคนบ้านนอกอะ เด็กมันตัวนิดเดียวรีบ ตัวนิดหนึ่งรีบแล้วจากจากรีบบวมเป่งอะแดงแป๊ดเนี่ย จนเดินเนี่ยหุบขาไม่ได้อะ นอนเนี่ยเวลานอนเนี่ยนะกลางคืนนอนเนี่ย ต้องเอาผ้าเย็นเนี่ยมาประคบ มันร้อนวาบวาบวาบมันร้อน แม่ว่าให้แม่ตายอีกสิบชาติแม่ยังไม่ลืมเรื่องนี้เลยมันเป็นอะไรที่ทรมานนะ นรกชัดๆเลย ก็คิดนะเคยคิดนะคิดจะผูกคอตายคิดจะฆ่าตัวตายในซ่องนะคิดนะมันไม่ให้ผ้าสักผืนหนึ่งทำไม่ได้มันให้อยู่แก้ผ้าอยู่ล่อนจ้อนน่ะ ส่วนมากนะผู้ชายเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเขาจะไม่เล้าโลมเขาจะไม่กอดไม่อะไรหรอกเราก็นอนอยู่เงี้ยนอนเข้ามาถึงก็ เขาเอาเลย น้อยคนที่จะนอนคุยกับเราก่อนแล้วก็น้อยคนที่ที่เข้าไปแล้วไม่เอาก็มี ไปเห็นแล้วไปนั่งดูนั่งมองนั่งดูเราแล้วบอก ไม่เอาออก แต่จ่ายตังค์ให้ แล้วบางคนก็ให้ทิปเราแล้วก็บอกกับเราว่าพยายามหนีกลับบ้านให้ได้นะลูก
มันสดไหมหรือว่ามันต้องใส่ถุง
โอ้สมัยนั้นมันไม่ใส่หรอก ถุงยางมัน มันไม่ได้มีเหมือนสมัยนี้
กลัวจะติดโรคไหม
โลกไม่รู้จักกลัวแต่คนกลัวแต่เรื่องเพศแต่เรื่องโลกอะอะไรไม่รู้จักไม่รู้คิดดูแม่เนี่ย ยังไม่เป็นเมนเลยอะยังไม่เป็นเมนเลย ตอนไปโดนนะ จนครึ่งปีอะมันมีเลือดไหลไม่รู้มันเป็นอะไรมันเลือดไหลโอ้ยร้องร้องลั่น
เธอเรียนรู้และยอมรับชะตาชีวิตที่ต้องขายตัวจนได้รับความเชื่อใจ นี่คือโอกาสทำให้เธอเริ่มหาทางหนีจากซ่องนรกประตูสามชั้น
จน อยู่มาประมาณ แปดเก้า เดือนอะไรเงี้ยก็ทำตัวเชื่องแล้ว ว่านอนสอนง่าย คือใช้ทำอะไรอะไรไงเราเราเชื่องหมดแล้วคือเราใครมาเราดีด้วยหมดใครจะให้ทำอะไรเราทำให้หมดแขกที่ที่เคยแบบบังคับให้เราทำนู่นทำนี่ไม่ต้องบังคับเราทำเองเลยจนเขาไว้ใจก็ให้ออกมาประตูที่หนึ่งเริ่มเชียร์แขกให้ ให้รุ่นใหม่ให้น้องเป็นพี่เลี้ยงดูแลน้องต่อไปเงี้ยเริ่มได้ได้ความไว้วางใจก็ออกมาที่ประตูที่สองแล้ว ยังเหลือประตูอีกประตูเดียวประตูที่สามเนี่ยกูทำไงกูจะออกไปได้ นึกตลอดเลยคิดว่า สักวันหนึ่งนะกูต้องได้ออกไปประตูที่สามแล้วกูจะไม่หันกลับมาแล้วป้านีเนี่ยเขาก็วางแผนให้ตอนนี้อยู่ปีกว่าแล้วนะ ตอนที่ได้ออกมาเนี่ยปีกว่าแล้ว ป้านีบอกว่าเอางี้นะวิ เดี๋ยวมึงมาทำกับข้าวเนี่ยเดี๋ยวป้าเนี่ย ป่วยป้าจะไม่สบาย แล้วมึงพยายามนะไปให้ได้นะเขาบอกว่าไปให้ได้นะลูก ถ้าไปไม่ได้มึงอะกูก็แย่นะ
ป้านีแม่บ้านในซ่องจะช่วยให้เธอหนีออกจากซ่องขายตัวได้หรือไม่ ติดตามต่อตอนหลุดพ้นซ่องนรก
เขาไว้ใจเขาเรียกไปทำกับข้าวป๋าเนี่ยใช้ไปซื้อกับข้าวมันมันเป็นตรงเนี้ยเป็นซ่องอีกอีกนิดเดียวมันเป็นขนส่งบขส มันไม่ร้องภูเก็ตแล้วมันร้องเก็ตเก็ตเก็ตเงี้ยเราก็ว่ามันจะไปไหนวะ ฟังไม่รู้แต่ว่าอ่านหนังสือออกก็เขียนมันเขียนป้ายเบลเลอร์ตัวสีเบลเลอร์เลยว่าภูเก็ตเข้าไปเสร็จแล้วไปเห็นผู้หญิงอ่ะ เขานั่งตามห้องเขาอะหน้าห้องจะมีเก้าอี้อย่างเงี้ยนั่งแล้วก็จะถักโครเชต์ แล้วเราก็ขึ้นไปขึ้นไปเนี่ยก็ไม่รู้หรอกไปเปิดห้องยี่สิบบาทคนที่เขาอยู่เก่าอ่ะเขาก็เรียกเฮ้ยมานี่ก่อนนี่หนูมานี่มานี่มานี่เขาก็ถามว่ามากับใคร ก็เล่าให้เขาฟังหมดเลยเขาก็บอกเฮ้ยอยากให้มันจับคืนได้นะเนี่ยต้องช่วย